แซ่บอีกแล้วแซ่บอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋ามามา สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองไปสู่คู่สุขคนจ้ามาจ้าพี่น้องจ๋ามื้อนี้มาพบกับช่องสาวปลาพากินจ้ามามื้อนี้สาวปลาสิพามากินไข่ลูกจ้ะไข่ลูกหรือไข่เวียดเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าอู้ นะพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู๊ดขาดบ่ได้ก็แม่นผักแพรวนี่แหละจ้ะพี่น้องจ๋าโอ้ย มันเข้ากันคือหยังนี่ค่ะ มา คำแรกแหกมันโอ้ย ไข่ระยะที่สองกำลังพอดีเลยจ้ะพี่น้อง อืม แซ่บอีกแล้วแซ่บอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋ามามา อืม อืม เทื่อแรกที่เคยกินกับแจ่วอันนี้เอาลองเบิ่ง แจ่วที่มันมากับไข่เด้พี่น้อง จั่งซี้ติ เอ้า เทื่อแรกจ้ะ เขาเอิ้นแจ่วหยังแจ่วพริกเกลือพริกไทยติ อืม บ่ได้อ่ะพี่น้อง ซีฟู้ดแซ่บกว่า ซีฟู้ดเลิศกว่า ดูน้อง เป็นตัวตัวกันแบบนี้เลยจ้ะอันนี้คือระยะที่สอง เอาออกแต่ <laughs> ป๊าด คำละหน่วยหน่วยละคำ อุ้ยพี่น้อง ผักแพรวมา อืม อืม อืม
กินแต่แสบแต่
หึ
กินแต่ตาแสบตัง
เป็นน้องหน่อยบอกว่ากินเป็นตาแสบแท้แม่ค่ะ <laughs> มันก็เป็นตาแสบมันก็แสบอีหลีเนาะ
ไม่ได้กิน ต้องอ้วน
อืม อืม
อย่าได้มัน มัน กินผักหมู มันกินเป็นแต่แถบ แม่มาฟังเราเลย
อืม คำใหญ่ๆฉ่ำๆไปเลยจ้ะ อืม เนี่ย สิออกระยะกำลังเป็นโต
มาอีกแม่
อยู่ในไอ้นี่แหละหนูหนูเก็บไว้นะ ขออนุญาตเอาน้องออกก่อนนะคะ เพราะว่าน้องมันน่ารักเกินไป <laughs> ป๊าดพี่น้อง ฉ่ำแห้งจ้ะมันนี่ อู้
น้องมันน่ารัก
อืม
น้องมันน่ารัก คันว่าพี่
เอ้า
คันว่าพี่ วันว่าพี่
อืม
ไม่
กูจะ เอาเอาเลยจ้ะพี่น้องจ้าเมนูมันก็แซ่บ เพราะยังไม่คือดิม ได้มันจะท่านนี่เพิ่นขึ้นมากินน้ำเพิ่นแหละจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้สาวปลาก็ขอลาไปก่อนเนาะจ้ะ อย่างไรก็ฝากกดแชร์ด้วยนะจ้า
แม่
สวัสดีจ้า
อันนี้